คาถาบูชาดวงชะตาคาถานี้สมเด็จพระพลนัตวัดป่าแก้วได้ถวายแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อคุ้มครองให้แค้วคราดจากอุปัตตวันตรายต่างๆได้ประสบแต่ชัยชนะในการศึกสงคราม และประกอบการชัยมงคลทุกประการมนบทนี้เมื่อท่านได้สาธยายแล้วจะทำให้เกิดลาบสาการะเป็นสุขสวัสดิพิพัฒนมงคลเลิศล้นดีนักแลปัจจุบันนิยมใช้กำกับการผูกดวงชะตาของตนเอาไว้สำหรับสาการะบูชาเรียกกันว่า ดวงพิชัยสงามนโม阿เม,มสาพเทวานันสาพระคาราจเตวานาันสุร जो च तशि भो मो चेवा थरा पवे पवेसति सुकरो च महाला ลังโสโลลาหุเกตุจะมหาลาภสัพพายังวินาศสันติสัพพทุกขังวินาศสันติสัพพโรขังวินาศสันติลักขณาหางวันทามิสัพพชาสัพเพเทวามังปารยานตุสัพ